สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์8นิ้วรุ่น SUV 835 จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด2แบบจะมี 1 ดอกและ 2 ดอก หน้าดอกลำโพงสามารถกันน้ำได้โดนน้ำได้นะคะ ไม่พังง่ายเลยค่ะ หน้าดอกจะเป็นหน้านูนขอบยางจะเป็นโดนัทจำนวนวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์กำลังขับ 500 ถึง 1,400 วัตต์ค่าโอห์ม 248 โอห์มความเร็ว 94 เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกของเขาจะกว้างอยู่ที่ 210มิลลิเมตรนะคะ สูงอยู่ที่ 105มิลลิเมตรส่วนขนาดของแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 120มิลลิเมตรนะคะ หนาอยู่ที่ 20มิลลิเมตรค่ะโครงเหล็กของเขาจะปั๊มสีดำแข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี แม่เหล็กใหญ่ๆหนาๆจัดเต็มมากเลยนะคะพุ่งอัดได้แรงเลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ขับดังๆเสียงไม่แตกเสียงดังฟังชัดดังไกลมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถได้เลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ